ดาราสาวดังเจอรักระยะทางไกลลุ้นกลับไทยคบต่อหรือแยกย้าย รักครั้งใหม่แฮปปี้สุดๆสำหรับน้ำเพชร อิสรีย์โดยล่าสุดเธอเปิดใจเล่าเส้นทางความรักครั้งนี้ผ่านรายการเปิดล้านเล่า อี พี ห้า บอกว่าเจอกันที่คอนเสิร์ตเรามองโต๊ะนั้น จริงๆเราก็เห็นเขาเด่นอยู่คนเดียว เขาเดินมาขอ ไอ จี ขอเบอร์เขาเลิกขอเบอร์เพราะเป็นส่วนตัวมากๆเราเลยให้ เขาเดินมาทักบอกไปกินราเมงกันต่อไหมก็ไปเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี วันต่อมาเขาชวนไปร้านกาแฟหลังจากนั้นเจอกันเกือบทุกวันกินข้าวจนวันนี้เกือบครึ่งปีแล้วเขาเพิ่งบอกตอนเพิ่งคบกันว่าต้องไปเรียนต่อเมืองนอกสี่เดือนที่ออสเตรียเราต้องเข้าใจว่าเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด อยากชอบเรียนรู้โลกมากๆคุยคุยกันว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีจะให้ฉันไปอยู่กับเธอทิ้งงานก็ไม่ได้เลยตัดสินใจกันว่าให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเราไปใช้ชีวิตของเรากลับมาจะเป็นยังไงค่อยว่ากันสถานะยังอยู่ความรู้สึกณวันนี้เราโฟกัสตัวเองเขาโฟกัสตัวเขาและต้องมาคุยกันอีกทีว่ากลับไทยมาตรงกลางของเรายังอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็แค่แยกย้ายเป็นเพื่อนกัน